สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ รุ่นห้ารอบนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีพระผงด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีพระผง แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญก็อยู่หลักหมื่นนะครับ ถ้าดำแชมป์ๆจริงๆก็คงหลักหมื่นปลายๆนะครับ ก็จะแยกด้วยกันสองบล็อกนะครับ มีบล็อกนิยมกับบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกนิยมเนี่ยจะเป็นสองเหรียญทางขวานะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นนะครับ ขีดคำว่าระลึกเห็นไหม มีเส้นแล้วก็มีจุดนะครับ ไปที่ไปหาลอลิงนะครับ นี่บล็อกนิยมนะครับ ส่วนนี้บล็อกธรรมดานะครับ จะมีแค่จุดไม่มีเส้น อ่า เห็นไหมครับ มีแค่จุดไม่ไม่มีเส้นนะครับ อ่า นี่บล็อกธรรมดานะ บล็อกธรรมดานี่ดูนะครับ นี่เส้นใต้คำว่าอุ คำว่าหลวงพ่อนะ นี่จะมีเนื้อเกินออกมาเหมือนคำว่าอุ นี่นะครับ แล้วก็มีเส้นแนวนอนนะครับ ส่วนบล็อกนิยมเนี่ย ก็จะมีขีดเพิ่มขึ้นมานะครับ นะขีดไปหาหัวไหล่อีกทีนะ แต่ว่าเส้นขนานสองเส้นนี้ยังอยู่นะครับ นี่นะครับ หู หูเหรียญเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ทางขวาตรงเนี้ยจะเหมือนมี จะจะเหมือนยุบลงไปนะ คนละชั้นกับทางซ้ายนิดนึงนะครับ นะครับ เห็นไหม อ่า เหมือนกันนะครับ ทั้งบล็อกนิยมบล็อกธรรมดา วันนี้จะ เปลื่อนหน่อยนึงนะครับ นี่ และยันตัวนี้ตัวนะเห็นไหมมียันเส้นขีดแตกข้างล่างข้างบนนะครับ เห็นไหมหัวตัวนะทางด้านบนซ้ายมือนี่จะมีสามเส้นเล็กๆนะหนึ่งสองสามเป็นหนามขึ้นมานะครับ แล้วข้างล่างทางขวาเนี่ยก็จะมีขีดไปหายันตัวข้างล่างนะครับ อืม อันนี้จะ อันนี้จะสึกนิดนึงนะ นี่นะครับเห็นไหม นี่จะมีข้างล่างข้างบนโดน คราบเกาะพอดีนะครับ <laughs> ก็เลยไม่มีให้ดู นี่ก็ถือว่าพอสวยนะแต่เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันสนิมกินนะครับ เยอะเลยนะครับ เนี่ย นี่ก็รมดำหลุดเยอะนะครับ อืม นี่ก็มีอันนี้อาจจะพอสวยนะแต่เป็นบล็อกธรรมดาก็หลุด แล้วก็เนี่ยครับสนิมกินข้างบนนี้หน่อย ส่วนขอบตัดนะครับ ขอบตัดเนี่ย มีสามเหรียญก็อาจจะมองได้ชัดนะ เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ตรงคำว่าหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะ เห็นไหม จะมีเนี่ย มีกินฉีกขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมกินขีดครึ่งนะทุกองค์เลยนะนี่นี่แต่นี้ก็เป็นคราบ เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะ โอเคนะครับใครมีนะครับส่งรูปมาดูได้ที่ Line id @guncm นะครับ at guncm นะครับนี้ก็รับเช่า สามองค์นี้ก็เช่ามาเป็นแสนกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ